สวัสดีค่ะชัชยาวัฒนนนทนาถนะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny นะคะ วันนี้กี้ก็นั่งประจำเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็อยู่ standby นะคะ ในช่องของออนไลน์นะคะ ทั้งในส่วนของเว็บเพจนะคะ เว็บไซต์แล้วก็ Facebook แล้วก็ LINE นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสในส่วนของการติดตามนะคะ ลูกค้าที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะ ในส่วนของเซตสิว แล้วก็เซตหน้าใสเซตกระฝ้าหลายๆท่าน ทีนี้เนี่ยกี้ก็เจอกลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มหนึ่งที่ ตัดสินใจอยู่ว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ หรือว่าซื้อแล้วจะซื้อยังไงนะคะ แล้วก็มีบางท่านที่ทำการอุดหนุนกับ Charisny ไปก็คือระบุเจาะจงมาว่าขอลองก่อนได้ไหมเป็นเซตสิวตัวเดียวนะคะ โดยที่ทางแบรนด์เนี่ยจริงๆคอนเซปต์ในการรักษาของกี้เนี่ยค่ะว่า กว่ากี้จะหายในส่วนของเซตสิวเนี่ยกี้ทำ step อะไรบ้าง ก็อยากจะชี้แจงแบบว่าละเอียดเลยนะคะ อยากให้ดูตรงจุดนี้ว่าก่อนที่กี้จะหายเนี่ย step แรกที่กี้ทำนะคะ คือดีท็อกผิวหน้านะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Detoxifying นะคะ ตัวนี้จะทำในเรื่องของการล้างสารเคมีนะคะสำหรับบางคนที่บอกว่าคุณกี้ซื้อเซตสิวไปนะคะ แล้วทำไม ผิวหน้าเนี่ยเราก็มีในส่วนของสิวบ้างนะคะ ยังเหมือนเดิม คือเราต้องมาวิเคราะห์ว่าหน้าของเราเนี่ยมันสะสมในเรื่องของสารเคมีระดับไหนนะคะ คือมันไม่จำเป็นว่าต้องแบรนด์ Charisny เท่านั้นที่มันไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่จะไม่สามารถทำให้ผิวหน้าคุณดีขึ้น ถ้าผิวหน้าเรามีการสะสมของสารเคมี 100% ทำไมหน้ากี้ถึงเห่อได้ในระดับนั้นนะคะ คุณรัฐ ขอรีวิวของกี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวกี้จะให้ดูในส่วนของรีวิวของกี้นะคะว่าเฮ้ยหน้าของกี้เนี่ยมันเห่อได้ขนาดเนี้ยเพราะอะไรนะคะ เนี่ย ช่วงนั้นนะคะก็คือมันจะเป็นในส่วนของการเห่อสารเคมีอย่างรุนแรงคือต่อให้เราไปหาหมอนะคะ ต่อให้เราเข้าคลินิกนะคะ ต่อให้เราใช้ครีมแพงขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าสารเคมีมันเยอะมาก ยังไงมันก็เห่อนะคะ ยังไงมันก็ขึ้น ครีมอะไรเนี่ยไม่สามารถเข้าแบบว่าไปแทรกซึมทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนหน้านะคะ คือกี้นี่แพ้ทั้งปื้ดเลยนะคะ แพ้แบบว่าแพ้มากๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นในเรื่องของสารเคมีที่สะสมบนใบหน้านะคะ มันสะสมเยอะมากๆ ทีนี้เนี่ยใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นอย่างที่กี้แจ้งไปนะคะ กี้ถึงบอกว่าตัว Detoxify ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าจะใช้ไปเพื่ออะไรนะคะ แต่ในวันนี้ก็คือ กี้นะคะ แบรนด์สามารถสร้างแบรนด์ Charisny ได้เติบโต แล้วก็มีลูกค้าที่แบบเยอะมากๆเลย คือมีลูกค้าที่แบบน่ารักน่ารักอ่ะก็คือเข้าใจว่ากี้เนี่ยใช้ step ไหนนะคะเขาก็จะปรึกษาเราแบบชัดเจนเลยคือไม่ได้บอกว่าพี่คะหน้าหนูอ่ะเป็นแบบนี้นะแต่หนูขอแค่เซตเล็กคือ1,760แค่เซตสิวแต่ว่าเราไม่ได้ประเมินว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันผ่านในเรื่องของสารเคมีมาเยอะมากเราไม่รับตัวดีท็อกซ์นะคะบอกไว้เลยว่า ถ้าใช้แค่เซตสิวเราก็จะใช้เวลาในเรื่องของการรักษาสิวนานมากแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวดีท็อกซ์ควบคู่กันไปตาม step ที่กี้ใช้นะคะมันก็จะทำให้1เราล้างสารเคมีออกหมดแบบ 100% พอเราล้างออกหมด 100% ปั๊บผลิตภัณฑ์นะคะเซตสิวเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการรักษาสิวเพราะว่าผิวหน้าเรา clean ผิวหน้าเราสะอาดปั๊บมันก็จะรับในเรื่องของครีมบำรุงเนี่ย 100% นะคะวันนี้กี้ก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเนี้ยค่ะเข้าใจว่าทำไมต้องมีตัว Detoxify นะคะมันก็ทำระบบไม่แตกต่างกันในเรื่องของการ Detox ลำไส้นะคะ วันนี้เราอยากสวยเรา Detox หน้าการ Detox หน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและตัวกี้เองนะคะหายจากการแพ้เครื่องสำอางเนี่ยจากการ Detox 100% นะคะวันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็กี้อยู่ประจำในเรื่องของวันนี้ให้ข้อมูลลูกค้า 100% ถ้ามีใครท่านไหนนะคะอยากปรึกษากี้โดยตรงเนี่ยก็สามารถโทรมาได้นะคะแล้วก็ inbox หรือว่า LINE ส่วนตัวกี้มาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่วางใจให้แบรนด์ Charisny ดูแลนะคะแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนหายแล้วก็ยังไงก็สามารถโทรมาปรึกษากี้เลยก็ได้เพื่อที่จะได้เคลียร์ปัญหาตรงจุดนะคะก็วันนี้กี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวกี้จะมาแจ้งนะคะขอบคุณมากๆค่ะ